สวัสดีครับพี่หมี100โลนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาตเข้าเรื่องอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับช่วงนี้นะครับใครที่มีโปรไฟล์นะครับแล้วก็เอาตรงๆนะครับว่ามีเฟซส่วนตัวแล้วก็มีหลายโปรไฟล์ มีแล้วก็มีหลายเพจนะครับยกตัวอย่างกรณีที่กดสลับกลับไปมาบ่อยๆช่วงนี้นะครับผมบอกเลยนะครับระบบนะครับจะดีดออกโดยอัตโนมัติทันทีนะครับผมระบบนั้นจะดีดออกโดยอัตโนมัติทันที จะบล็อกเพื่อนๆทันทีแล้วเพื่อนๆพอกดเข้ามาก็จะขึ้นลักษณะเหมือนเลย1 2 3แบบนี้1 2 3เหมือนในรูปภาพลักษณะแบบนี้นะครับคือเราเข้าไปทั้งใส่อีเมลเรารหัสเราเบอร์หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรเราหรือว่ายืนยันจากWhatsApp แล้ว ก็จะไม่สามารถเข้าได้ประมาณสัก 1-2 วันนะครับแบบนี้บางคนนะครับ มีโปรไฟล์แล้วก็มีเพจค่อนข้างจะเยอะคือแล้วมีโทรศัพท์1เครื่องกดสลับกลับไปมากับเพจบ่อยๆระบบนั้นจะดีดออกอัตโนมัติเลยนะครับถ้าใครไม่เคยได้เชื่อมผูกบัญชีไว้นะครับระบบก็จะให้คุณเข้ารหัสใหม่นะครับพอเข้ารหัสใหม่เสร็จปุ๊บนะครับ กดอะไรถูกต้องทุกอย่าง แบบนี้เลยนะครับก็จะไม่สามารถเข้าได้แล้วระบบก็จะบอกเราก็เลือกวิธีการอื่นว่าจะยืนยันอีเมลยืนยันเบอร์โทรหรือว่าส่งรหัสมาทาง WhatsApp ส่งรหัสมาทางEMS นะครับพวกนี้นะครับต่อให้เราส่งมาแล้วระบบก็จะยังไม่ให้เราเข้าเพราะว่าระบบนั้นจะบล็อกเรานะครับผมประมาณ 2-3 วันนะครับแบบนี้ถ้าใครขึ้นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ รูปแรกนะครับรูปที่สีขาวๆที่ผมขีดไว้นั้นจะเป็นโปรไฟล์ของเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะเอาตรงๆนะเพื่อนๆไม่ได้โดนแฮ็กหรือว่าโดนอะไรแล้วก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้ใครช่วงแรกจะเข้าไม่ได้แน่นอนแต่หลายคนจะร้อนเนื้อร้อนใจว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยแก้ให้หน่อยแก้ให้หน่อยมันต้องทิ้งช่วงไปประมาณสัก 1-2 วัน 3 วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเข้ารหัสปกติได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับผมคือการกดสลับกลับไปมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ขออนุญาตพูดอย่างนี้นิดนึง ช่วงหลังนี้นะครับระบบมีการตรวจสอบค่อนข้างจะเยอะมากๆถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะผมเคยทำคลิปเรื่องนี้เตือนอยู่บ่อยๆไม่จำเป็นต้องเอายอดเลขตัวเลขหรืออะไรขึ้นมาโชว์ ไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าเขียนลงไปว่าร้านแตกแล้วแตกทุกวันเลยร้านแตกแล้ววันนี้ร้านแตกแล้วอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าระบบเขาอาจจะตรวจจับว่าเรานั้นพูดง่ายๆเหมือนพวก ชวนเล่นเกมหรืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่แนะนำ ระวังไว้ดีจะดีที่สุดนะครับระวังไว้ให้ดีที่สุดแล้วก็พวกบรรดา ยอดเหรียญยอดธุรกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอามาโชว์ก็ได้ หนึ่งมันก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราผิดกฎสองก็ป้องกันมิจฉาชีพได้ด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคและวิธีการผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ ไม่ได้ห้ามนะครับ